คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดมีกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีพี่น้องมาพบกันแล้วกับช่อง PLaying ของเราเนาะมื้อนี้กะมาเล่นเกมนี้เลย Flirting Scholar เนาะหรือนักวิชาขี้หลิวของเรานั่นเองเนาะบอกเลยว่าชื่อนี้การันตีความมันแน่นอนพี่น้องมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้เฮาสิจีบสาวเฮาสิได้ตังกลับมาเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาละขอโหลดเกมแป๊บนึง อืมเข้ามาเป็นเกมจากค่าย pg นะพี่น้องเนาะรางวัลใหญ่ก็จะเป็นเอ่อนางงามฟันเหยินไล่ลงมาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ scatter สามโตขึ้นไป มีตัวเลือกให้ห้าโตเนาะพี่น้องเนาะ เอาละในเมื่อเมื่อกันว่าเมื่อนี้สิเป็นยังไงบ่สามารถซื้อ free spin ได้ได้เกมนี้ดังนั้นต้องเล่นเอาดวงเล่นเอาแบบ เอาฟุกเอาพี่น้องเอาฟุกเอา scatter แตกเนาะพี่น้องเนาะ scatter แตกก็ต้องเลือกให้ถูกนะว่า สิได้ feature อีกอย่างในการหมุน free spin เนาะพี่น้องเนาะเพราะ free spin บ่หลาย free spin ห้าเที่ยเท่านั้นดังนั้นเราต้องเลือกฟรีเอ่อตัว feature ให้ดี เพื่อให้เราได้รางวัลหลายเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นคูณสามอาจจะเป็นเอ่อ ตัวไว้แบบเต็มจอนะพี่น้องเนาะ เอาล่ะแต่ก่อนอื่นเลยพี่น้องเปิดเกมไว้เสียก็ต้องขอฝากเตือนเอาไว้จักหน่อยนึงเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เฮ็ดมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บ่ได้แนะนำให้ตามเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง PLaying ของเราเนาะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะฝากชวนหมู่ชวนพวกชวนอีพ่ออีแม่เพิ่นมานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปนำกันได้เบิ่งขำๆเบิ่งตลกตลกเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นเทคนิค พอพี่น้องได้ประโยชน์จากเกมเกมนี้แน่นอนจากคลิปคลิปนี้แน่นอนนะพี่น้องเนาะสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นแล้วแตกดีแตกได้แตกโดนแตกแบบ รัวๆจังซี่นะพี่น้องนะเข้ามาได้ที่ เก้าสิบเก้า lsm ของเราเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าถึง scatter มาเลยป่ะล่ะ อุ้ย มา จอดเอ้ยอย่าเลยเออ นึกว่าสิเลย เอาละได้ scatter มาแล้วสามอันไว้พี่น้องเข้าสู่รอบโบนัสเกมหรือเกมโบนัสเอา กดเริ่มเลยพี่น้องมามันสิสลับนะมันสิสลับนะให้เอาเลือก เออเลือกอันไหนดีอันข้างล่างเออได้ตัวฟรีแบบโดดสามอันแล้วก็ได้ตัวฟรีตรงกลางนะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิได้กำไรเท่าใด มันแค่หา free spin นะพี่น้องต้องให้มันเลี้ยงดีๆอ่ะ ต้องมาลุ้นให้มันเลี้ยงดีๆเลยดอกแรกแตกมาหกสิบสามบาท ดอกสองว่างเลยเลี้ยงกันแน่นะ กองงยกไว้ทั้งหน้าก็ได้ อุ้ยดอกนี้ดอกนี้เท่าไหร่สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะพี่น้องเนาะมันก็สิขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเขาว่ามีตัวคูณนะนะถ้ามีตัวคูณอาจจะแตกหลายกว่านี้นะ หรือว่าไผแบบดวงดีๆนะ scatter แตกสี่โตเนี่ยพี่น้องเพราะพี่น้องก็ต้องเลือกแบบ สี่อย่างจากหาอย่างพี่น้องมันมีต้องมีดีแน่นอนแน่นอนอ่ะอุ้ยดอกนี้หกร้อยกว่าบาทเลยเหรอ ดอกสุดท้ายปิดงามๆมา ปิดงามๆไปเนี่ย อู้ดอกสุดท้ายปิดงามๆเท่าไหร่สามร้อยหกสิบหกบาทพี่น้องรวมเบ็ดเสร็จรางวัลรวมนะหา free spin เท่านั้น ได้มาหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดบาทโอ้โห ถือว่าดีอยู่นะเฮาแบบเล่น bet ละสามสิบบาทเนี่ยถือว่าแตกดีอยู่เนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวเฮากดต่ออีกจังหน่อยนึง เพื่อมันจะขึ้นไปสองหนึ่งนะสองหมื่นพันเนาะขออีกแค่สี่ห้าร้อยนึงลองดูว่าจะขึ้นไปได้บ่ ถ้าขึ้นบ่ได้เฮาสิหยุดนะ เพราะว่าอย่างไรเฮาน่าจะได้กำไรอยู่แล้วประมาณห้าร้อยบวกๆอยู่แล้วนะ มาพอ ต้องมาแล้วพอพี่น้องหลุดอื้อเก้าสิบบาท เหมือนซื้อ free spin ไม่ได้เนาะเกมนี้เนาะเอาละพี่น้องผมมาพอแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าถ้าไปต่อนี่อาจจะ เสียหลายก็นี่เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะดึงกลับเพราะว่าแตกหลายแล้วเนี่ยผมแนะนำให้รีเกม เนาะออกเข้าไม่เพื่อเป็นการ reset โต spin ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาแล้ววันนี้ได้กำไรมาพอสมควรเนาะเจ็ดร้อยกว่าบาทยังไงก็ต้องขอฝากไว้นะสำหรับ Flirting Scholar เนาะจากค่าย พี จี หรือนักวิชา คีรีของเราเองเนาะจากค่าย พี จี นั่นเองแล้วก็ฝากไว้นะสำหรับ เก้าสิบเก้า lsm ของเราเนาะใครอยากเล่นก็เข้ามาได้ที่ เก้าสิบเก้า lsm เนาะ เออบอกเลยว่าบันเทิงบอกเลยว่ามันแน่นอนเมื่อนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย